สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง เจ อาร์ Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสองสูตรเทียบชนหลักร้อยบนนะครับซึ่งเป็น สองสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับสองสูตรเทียบชนนะครับ ของงวดที่แล้วนะครับสองสูตรนี้ชนกันที่เลขห้าตัวเดียวนะครับกับผลรางวัลที่ออก ห้าศูนย์สี่นะครับ ห้าตัวเดียวเพียวๆนะครับเข้ามานะครับหลักร้อยบนนะครับ ใครที่ได้ชมคลิปก็คงจะเห็นนะครับว่า เข้ามาจริงๆนะครับสองสูตรนี้นะครับสิบหกมิถุนายนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอนาคตก็ไม่มีใครรู้นะครับ ว่าสูตรยังจะเดินต่อหรือไม่นะครับเพราะว่าสูตรเก่าที่เคยเข้าก็หลุดได้เหมือนกันนะครับ การตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับพิจารณาดูนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ อนาคตนี้ก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ เจ อาร์ Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับหลักร้อยบนสองสูตรเทียบชนสองสูตรนี้นะครับสถิติที่เข้ามา จากงวดที่ออกศูนย์หกสามนะครับ เข้ามาสามงวดแล้วก็มีผิดหนึ่งงวดนะครับ ทั้งสองสูตรนะครับผิดงวดเดียวกันนะครับ งวดที่ออกหกสองหกนะครับที่ผิด หลังจากที่ผิดก็เข้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกงวดติดกับงวดที่ผ่านมานะครับที่เราเห็นผลงานจริงๆนะครับเดี๋ยวงวดนี้เราลองมาตามดูนะครับว่าจะได้ตัวไหนจะไปต่อหรือไม่นะครับ งวดนี้เทียบชนกันแล้วก็ตัวเดียวเหมือนเดิมนะครับตัวเดียวเหมือนเดิม ส่วนจะมาไม่มาอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมต้องวิเคราะห์ดูนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับสถิติจากงวดเดียวกันนะครับ เข้ามาสามงวดแล้วก็ หลุดนะครับหลังจากที่หลุดก็เข้ามาตามนี้นะครับ ของงวดที่แล้วนะครับสูตรนี้คำนวณไว้ได้ สิบห้า ห้าสี่หกเจ็ดนะครับกับผลรางวัลที่ออก ห้าศูนย์สี่ หลักร้อยบนนะครับหลักร้อยบนคือเลขห้า เดี๋ยวของงวดนี้เราลองมาตามดู ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักร้อยบนบวกกันสองครั้ง บวกด้วยหลักสิบล่าง แล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ ของงวดนี้นะครับ หลักร้อยบนบวกกันสองครั้งก็คือเลขห้านะครับห้าบวกห้า ส่วนเลขสามก็คือหลักสิบล่างนะครับแล้วก็ เลขเจ็ดนี่ก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ บวกกันแล้วได้ยี่สิบนะครับ ได้เลขศูนย์เอาตัวท้ายนะครับ ยี่สิบ ก็คือศูนย์เอาตัวท้ายตัวแรกนะครับสูตรนี้ ลบหนึ่ง ลบหนึ่งนะครับเหลือเก้า เก้าบวกสองนะครับเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบสอง สูตรนี้สี่ตัวนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง สองนะครับ หนึ่งกคหกเจ็ด จะไปต่อหรือไม่นะครับจะมีมาหรือเปล่านะครับในตำแหน่งของหลักร้อยบนนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สี่ตัวนะครับสูตรนี้เรามาดูสูตรที่สองนะครับที่จะเอามาเทียบมาตัดนะครับ สถิติจากงวดเดียวกันนะครับสูตรนี้สามตัวนะครับ เข้ามาสามงวดแล้วก็ผิดงวดเดียวกันนะครับตัวชนก็จะผิดหนึ่งงวดนะครับถ้าสูตรหนึ่งสูตรใดผิดเนี่ยตัวชนก็จะผิดไปด้วยนะครับแต่ถ้าเข้ามาทั้งสองสูตรนะครับตัวชนถึงจะไม่ผิดนะครับหลังจากที่ผิดก็เข้ามาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกงวดกับงวดที่ผ่านมานะครับ กับผลรางวัลที่ออก ห้า ศูนย์ สี่ ของงวดที่แล้วนะครับเลขห้าเข้ามา งวดที่แล้วก็มองว่าเลขห้า มาที่หลักร้อยแล้วครับผมก็ ให้น้ำหนักไปที่เลขหนึ่งมากกว่านะครับงวดที่แล้ว แต่ที่จับสามตัวให้ก็จับตามสูตรแต้มรวมที่มีนะครับแต่ผลปรากฏว่า แต้มรวมไม่มานะครับแต้มรวมหลุดนะครับ แต่ถ้าใครไม่เอาตามแต้มรวมหรือตามคู่ที่ผมจับให้ก็ไปจับเองก็อาจจะได้สามตัวนะครับสามตัวตรงหรืออาจจะเป็นสามตัวโต๊ดนะครับในชุดสรุปบน ของงวดที่แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราลองมา ตามดูนะครับหลักร้อยบนนะครับจะไปต่อหรือไม่ ของงวดนี้ แปดบวกสี่เป็นสิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่นะครับได้เลขสี่ สูตรนี้สามตัวนะครับเพิ่มไปทีละสามแต้ม สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่งกค หกเจ็ดนะครับ เมื่อกี้ลืมบอกตำแหน่งของสูตรนะครับ สูตรที่สอง ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็น หลักพันนะครับตัวแรกแล้วก็มาบวกด้วยหลักสิบ ของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งแล้วก็หลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันนะครับงวดนี้ ตัวเดียวที่ชนนะครับ ตัวเดียวที่ชนก็คือ เลขศูนย์นะครับ งวดนี้ก็ชนกันที่ตัวเดียวนะครับ ศูนย์เพียวๆจะมาไหมหนึ่งกคหกเจ็ด หลักร้อยบนนะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ ส่วนการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ถ้าใครได้ดูสูตรเลือกคู่คี่นะครับที่ลงให้ดูนะครับหลักร้อยบน ซึ่งเข้ามาจากงวดที่แล้วเหมือนกันนะครับสูตรเลือกคู่คี่นะครับ ก็ ถือว่าเข้าสูตรนะครับสูตรหลักร้อยบนสองสูตรนี้ก็ชนกันที่เลขศูนย์นะครับ สูตรเลือกคู่คี่ก็ได้เลขคู่นะครับ ก็ถือว่าลงล็อกนะครับเข้าสูตรนะครับ ส่วนจะมาไม่มานะครับอันนี้ไม่มีใครรู้นะครับไม่มีใคร การันตีนะครับส่วนตัวผมเองก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะ เดินต่อหรือไม่จะมาหรือเปล่านะครับเราก็ วิเคราะห์กันดูนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ แต่ก็อยากให้สูตรเดินต่อนะครับถ้าสูตร เดินต่อนะครับถ้าทั้งสูตรเลือกคู่คี่นะครับแล้วก็สูตรหลักร้อยบนอย่างนี้นะครับถ้า งวดนี้ยังไปต่อก็ โอกาสนะครับโอกาส ความน่าจะเป็นก็จะมีมากนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่รู้นะครับว่า มันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็มาดูสูตรหลักสิบแล้วกันนะครับ ก็จะมีสูตรเก่าที่เข้ามาหนึ่งสูตรแล้วก็สูตรใหม่เอามาเทียบชนหนึ่งสูตรนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ